ครับผมมอเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์พัดลมนะครับ พัดลมเตาอบนะครับ ใบเขาก็จะใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ ไหม้ก็คือสาเหตุที่ไหม้คือน้ำเข้านะครับ จะมีรอยน้ำนะครับ น้ำเข้าแล้วช็อตนะครับ ตัวนี้เขาก็จะพันเป็น2คอย1คอยนะครับ2คอย1คอย2คอยนี่จะลง19 19นะครับ ส่วนคอยเดียวนี่จะลง18นะครับ มีทั้งหมด12ชุดนะครับ ต่ออนุกรมหรือว่าต่อซีรีส์นะครับ ต่อหางหางหัวหัวหางหางหัวหัวนะครับ หรือเราจะพันเป็น18แล้วก็18 1 10ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสับนะครับ สกัดหัวสายนะครับ ครับหลังจากที่เราสกัดเสร็จนะครับ แล้วก็ ยกออกมาเลยนะครับ นี่ผมจะไล่หัวสายไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ น้ำมันหยอด ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ นะครับเรางัดขึ้นมาแล้วก็ครีมนะครับ บิดขึ้นมาบิดออกนะครับ นี่นะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีรื้อนะครับ แล้วก็บิดออกทุกคอยนะครับผม